สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญ
ครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระบารมีของอาจารย์ธรรมนูญนะคะ
สวัสดีครับ ท่าน เอฟ ซี ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ผมบารมีพระสมเด็จ ธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กมที่ห้าตลาดนัดเครื่องบิน นะครับตำบลวังตะโกจังหวัดนครปฐม วันนี้ผมจะมานำเสนอพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับพิมพ์เจดีย์
ค่ะ
อธิษฐานจิตด้วยท่านเจ้าคุณสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโคสิตารามนะครับ
ค่ะ
ประวัติที่มาที่ไปนั้นชัดเจนแม่นยำนะครับเนื้อหาก็เต็มเปี่ยมเพื่อให้ท่านได้ครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆซึ่งหายากแล้วครับถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองเลยนะครับกายภาพของเนื้อพระนั้นก็เก่างดงามเป็นธรรมชาติมากนะครับองค์ที่หนึ่งครับ
ค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ
ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้างครับ
อืม
ดูด้านหลังครับ
สวยงามค่ะ
องค์ที่สองครับ ดูด้านหน้าครับ
อ่า
ดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ
สวยงามนะคะ
องค์ที่สามครับ ดูด้านหน้านะครับ ดูด้านหลังดูด้านข้างนะครับ
ค่ะ
ดูด้านหลังครับ องค์ที่สี่ครับ
องค์ที่สี่นะคะ
ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้างดูด้านหลังครับ
ค่ะ
องค์ที่ห้าครับ ดูด้านหน้านะครับ
ค่ะ
ดูด้านข้างนะครับ
ค่ะ
ดูด้านหลังนะครับ
ค่ะ
องค์ที่
ที่
หก ดูด้านหน้าดูด้านข้างครับ
ค่ะ
ดูด้านหลังครับ
ค่ะ
องค์ที่เจ็ด
เจ็ดค่ะ
ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังนะครับ
ค่ะ
องค์ที่
แปด
แปดครับ
นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ
องค์ที่เก้าครับ
ค่ะ
หน้า
ค่ะ
ข้าง
หลัง
หลัง
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาดูกายภาพของเนื้อพระว่าแท้แท้อย่างไรเก่าเก่าอย่างไรนะเนื้อหามันเต็มเปี่ยมยังไงเพื่อให้ท่านได้ครอบครองนะครับ อ่ากายภาพของเนื้อพระเป็นอย่างไรดูครับดูเอาครับดูในกล้องแล้วก็จะรู้ครับ ดูครับอ่าตรงนี้ก็เรียกว่า เกล็ดหิมะขึ้นแล้วครับดูครับปูนเปลือกหอยขึ้นเพียบเลยฮะ ปูนเปลือกหอยขึ้นนี่เป็นเกล็ดหิมะเลยนะครับ เป็นเกล็ดเลยนะครับนะฮะ แล้วก็เยิ้มดูดูความเยิ้มครับเยิ้ม เยิ้มแล้วก็มีเกล็ดหิมะขึ้นอีกแล้วครับดูฮะ ดูฮะ ดูนะครับ นะ จึงบ่งบอกถึงความมีอายุของพระ หนึ่งร้อยหกสิบปีขึ้นครับ ไปตรวจได้เลยนะครับที่เครื่องเซ็นนะ ฮะ เติมแบบนี้นะฮะ อ่าดูหน่อย อ่าเห็นไหมเปรี้ยเลยนะฮะ สวยงดงามตะการตามากนะครับอ่ะเราจะมาพลิกดูด้านหลังครับ หน่อยครับ อ้าวพลิกดูด้านหลังนะครับดูทั่วๆองค์ นะดูฮะ ดูเนื้อพระครับดูเลยครับ ดูเนี้ย ดูนะครับเยิ้มฉ่ำ มี ปูนเปลือกหอย นะ เกล็ดก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยเกล็ดหิมะเลย ดูนะครับ ถึงจึงบ่งบอกถึงความมีอายุของท่าน หนึ่งร้อยหกสิบปีขึ้นครับ นะสวยงดงามมากนะครับ ไปตรวจได้เลยครับที่เครื่องเซ็น ไม่แท้ก็เอามาคืนผมหรือไปตรวจที่ที่ผมบอกไปคืออาจารย์อารามอาจารย์ อาจารย์อะไรนะ อาจารย์คมอาจารย์
ค่ะ
กุยไปเรื่อยไปตรวจได้เลยเนี่ยแท้ทันยุคนะครับอ่ะต่อไปผมให้ดูองค์ที่สองอีกองค์
ค่ะ
องค์ที่สองนะครับดูองค์ที่สอง
ลงนะคะ
องค์ที่สองนี้ก็ ไม่ต่างกันไม่ธรรมดา ดูฮะ ดูครับดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับดูฮะอย่างนี้ไม่แท้ก็ ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วครับดูครับ นี่ครับ ครับเยิ้มฉ่ำมีเกล็ดหิมะขึ้นขนาดนี้ครับดูฮะแล้วก็ฉ่ำไปทั้งองค์เลยฮะดูฮะ ดูครับดูครับ ดูครับ เยิ้มและฉ่ำ ฉ่ำไปทั้งองค์เลยฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู เกล็ดหิมะกันอีก เนี่ย เดี๋ยวส่งไปก็เจอ เกล็ดหิมะขึ้น นี่ตรงนี้เอาตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวส่งให้เห็นเกล็ดหิมะกันเลย นี่ฮะ เป็นเจ็ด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 ขึ้นมาเลยนะ ดูนะ ความสวยงดงามมากครับเยิ้มฉ่ำ ไม่มีกระด้างนะครับ ดูฮะนี่ฮะเกล็ดหิมะขึ้นนะฮะดูนะ ดูเกล็ดฮะ เขาเรียกว่าเกล็ดปูนเปลือกเปลือกหอยนะครับ อ่าขึ้นนะครับอ่าดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง ดูฮะ ยิ่งด้านหลังยิ่ง ไปกันใหญ่นะครับโอ้โหดูสิฮะ เกล็ดขึ้นขนาดนี้ครับ ไม่แท้ก็ไม่รู้จะว่าไงนะฮะ ตรวจได้เลยนะครับเครื่องเซนหรือหรือสามสถาบันที่ผมบอกให้ไปตรวจนะตรวจได้เลยนะ เนี่ยพระอย่างเนี้ยแท้ๆอย่างเนี้ย เชิญเลยครับ สวยงดงามตะการตามากนะครับพระอันนี้สวยแท้ทันยุคนะดูปูนปูนเปลือกเปลือกเปลือกหอย ก็เป็นชั้นๆดีสวยมากนะครับสุดท้ายนี้แล้วผมก็ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ราคาจับต้องได้นะครับ